คลิปนี้นะครับเราจะมาอัปเดตอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันกับสิ่งที่เหล่าลิลลี่สิงคโปร์นั้นเขาเจอลิซ่าใน Universal Studio สิงคโปร์นั่นก็คือการ Keep Privacy ของลิซ่าล่าสุดนี้นะครับอย่างลิลลี่ทีมก็ได้ออกมาเตือนเหล่าลิลลี่เขาเอาไว้ด้วยบอกว่าเตือนใจสำคัญเลยสำหรับลิลลี่ทุกคน เรานั้นยินดีที่จะได้เห็นลิซ่ามีความสุข แล้วก็เพลิดเพลินกับเวลาว่างที่สมควรจะได้รับกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัว แต่ยังไงก็ตามเราขอความร่วมมือจากทุกคนให้เคารพความเป็นส่วนตัวของลิซ่าด้วย การติดตามลิซ่า การบันทึกเสียง การถ่ายคลิปวิดีโอ ในขณะที่ลิซ่านั้นทำกิจกรรมส่วนตัว หรือว่าการรบกวนเวลาส่วนตัวของลิซ่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ถือว่าเป็นการลุกล้ำความเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่เคารพผู้อื่น โปรดให้พื้นที่ลิซ่าได้พักผ่อนและชาร์จพลังอย่างปลอดภัย เรามาทำตัวให้เรียบง่ายและแสดงให้เห็นว่าเรานั้นเป็นแฟนคลับที่เป็นผู้ใหญ่พอ และให้เกียรติกันทั้งศิลปินแล้วก็แฟนคลับ รวมไปถึงยังมีการแชร์คลิปนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งเลยหลังจากที่มีคนรู้ว่าลิซ่านั้นอยู่ใน Universal คนที่อยู่ในสวนสนุกเขาก็วิ่งเขาก็กรูกันไปหาพื้นที่ที่มีการบอกว่าลิซ่ากำลังอยู่ในช็อปนี้นะ ลิซ่ากำลังเล่นเครื่องเล่นในสวนสนุกเครื่องนี้นะ หลังจากนั้นก็เกิดการมุงกันเกิดมหาชนวิ่งกันเข้าไปกระจุกอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งอินเตอร์บอกว่ามันอาจจะไม่สมควรมันอาจจะไม่เหมาะไหมเข้าใจอยู่สวนสนุกมันเป็นพื้นที่สาธารณะ แต่หากทำแบบนั้นด้วยเหตุผลที่ว่าอยากไปเจอลิซ่า มันอาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน มันอาจจะทำให้คนอื่นที่ไม่ได้รู้จักไม่ได้ติดตามลิซ่ามองตัวน้องเป็นคนยังไง อาจจะมองว่าเป็นศิลปินที่ทำให้กลุ่มแฟนคลับนั้นคลั่งแล้วเกิดความเป็นไม่ระเบียบเรียบร้อย เกิดความโกลาหลเกิดขึ้น ทั้งที่เขาก็มีสิทธิ์ใช้ในพื้นที่นั้นเหมือนกัน แต่ก็ต้องถูกลดรอนสิทธิ์ไป เพราะว่ากลุ่มแฟนคลับของลิซ่าไปรุมกันไปกรูกันอยู่ในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งตามที่มีข่าวออกมา ซึ่งมันก็ไม่โอเค แล้วอาจจะทำให้ลิซ่านั้นรู้สึกไม่สบายใจถ้าหากว่ามีเหตุการณ์หรือว่ามีประเด็นแบบนี้ผุดขึ้นมาวกเข้าหาตัวของลิซ่าเรื่องการขอความร่วมมือของกลุ่มลิลลี่มาพูดกันอีกหนึ่งเรื่องดีกว่านั่นก็คือ การที่พี่โดโนแวนนั้นมาอยู่กับลิซ่าฝั่งแฟนคลับฝั่งอินเตอร์เขาก็เดาๆกันนะครับว่าหลังจากจบเสร็จสิ้นคอนเสิร์ตที่สิงคโปร์ลิซ่ากำลังจะมีงานใหญ่อะไรหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากว่ามีพี่โดโนแวนมาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็ตาม มักจะพ่วงมากับงานใหญ่ๆเสมอเลย เพราะว่าพี่โดโนแวนนั้นเขาก็มีสังกัดที่ในระดับของ global เลยนะครับ ในการเป็นบอดี้การ์ดให้กับศิลปินต่างๆมากมายลิซ่าก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของบริษัทที่พี่โดโนแวนนั้นทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นการที่จู่ๆพี่โดโนแวนวาร์ปมาที่สิงคโปร์กับลิซ่าต้องมีอะไรบางอย่างให้มีเหตุผลเกี่ยวข้องกับงานระดับบิ๊กเบิ้มระดับใหญ่ใน global แน่นอน ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าการมาครั้งนี้ของพี่โดโนแวนกำลังจะพาลิซ่าไปที่ไหน และลิซ่านั้นกำลังจะมีงานอะไรในระดับที่ต้องมีบอดี้การ์ดระดับ global เข้ามาคุมเข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยให้กับตัวลิซ่า คลิปนี้เรามาอัปเดตสั้นๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ